ครับเรื่องคดีมหนึ่งหนึ่งสองของนักโทษชายทักษิณนะครับ จะขอพูดเลยนะครับอันนี้สำคัญนะครับ ไม่ว่าท่านใดนะครับ แม้แต่ผู้ที่มีหน้าที่ในการตัดสิน หรือผู้ที่มีหน้าที่ที่เป็นทนายความหรือผู้ที่ จะคิดช่วยเหลือนักโทษชายทักษิณ ต้องตระหนักไว้ให้สำคัญนะครับว่าถ้าเกิด นักโทษชายทักษิณ สามารถหลุดพ้น นะครับ จากคดีมหนึ่งหนึ่งสองนี้ไปได้ มันจะเป็นบรรทัดฐาน ของการทำลายสถาบันกษัตริย์ต่อไปในอนาคต ไม่ว่าจะแดงส้ม สามกีบ ด้อมส้ม หรือใครที่คิดจะหมิ่นสถาบัน ก็จะเอาบรรทัดฐานนี้นะครับไปใช้ แล้วตัวเองก็จะรอด แล้วสถาบันกษัตริย์เราก็จะถูกทำลายถูกทำร้ายถูกหมิ่นถูกหยาม ถูกอาฆาตมาตร้าย ง่ายๆไปตลอดนะครับ จงจำไว้ว่าถ้าเกิดท่านทำอะไร ที่มันเป็นการ ช่วยเหลือนักโทษชายทักษิณ ซึ่งมันผิดอยู่นะครับผมว่าเห็นชัดๆว่าผิดอยู่ ทุกคนรู้ว่าผิดกันทั้งประเทศ ถ้าอย่างนี้ท่านทำว่าถูกนะ ทุกคนก็จะรู้ว่าทำอย่างนี้ถูกนะทุกคนก็จะเอามั่งทำมั่งได้นะครับ จะใช้กระบวนการอย่างไรก็ตามทำให้นักโทษชายทักษิณหลุดพ้นคดีนี้ไปได้นะครับ ถือว่าพวกท่านทั้งหลายมีส่วนร่วมในการทำลาย และล้มล้างสถาบันพระมหากษัตริย์ ไม่ว่าจะเป็นใคร หน้าอินหน้าพรหมที่ไหน ใครบ้างกระบวนการใด แล้วเคยช่วยนักโทษชายทักษิณ จนเป็นบรรทัดฐานเป็นนักโทษเทวดา เป็นนักโทษที่ไม่ติดคุกแม้แต่วันเดียวได้ซึ่งก็เป็นบรรทัดฐานที่ทำให้คนอื่นเอาเยี่ยงอย่างในอนาคตในเรื่องนี้ได้อยู่แล้ว แล้วอย่าทำอีกนะครับ ที่จะเป็นบรรทัดฐานใหม่เพราะนี่เป็นเรื่องสำคัญเรื่องของสถาบันพระมหากษัตริย์เรื่องของความมั่นคงกฎหมายของความมั่นคงด้วยนะครับมหนึ่งหนึ่งสอง ทุกท่านขอร้องนะครับ แม้แต่ขอร้องด้วยนะครับ ผู้ที่มีหน้าที่ในการตัดสินไต่สวน นี่ผมขอร้องกับชาวบ้านเลยนะครับ ว่าท่านอย่าสร้างบรรทัดฐาน ที่เป็นเยี่ยงอย่างใหม่ขึ้นมา ในการทำลายหรือว่า หมิ่นสถาบันแล้วสามารถ ที่จะหลุดพ้นคดีไปได้ บรรทัดฐานนี้จะเป็นเยี่ยงอย่างให้คนต่อๆไปอีกนานแสนนานนะครับ ก็ขอ แสดงความเป็นห่วงนะครับ เพื่อสถาบันพระมหากษัตริย์เราและกฎหมายความมั่นคงเพื่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ครับ เจริญธรรม สวัสดีครับ